นี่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 สองลูกเลยเลี้ยงกันอยู่เลย สองลูกเลย สองลูกสามลูกก็จ้ะ นี่ นี่จ้ะ นี่เห็ดผึ้ง เพื่อนดูเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน ดูเลยจ้ะ โอ้เพื่อนเพื่อนดู นี่ นี่ นี่ลูก โทรศัพท์ นี่จ้ะ ถูกใจมากเลย นี่เลยจ้า อยู่ใต้ยาคาเลย เราเห็นอีกแต่ว่าเรากลัวเหยียบมากเลยเพราะว่ามันขึ้นทุก ไอ้นี่เลยอ่ะเพื่อนเราไม่เคยเจอใหญ่ขนาดนี้เลย นี่ ตรงนี้นะได้แต่ดอกน้อยๆ เพื่อนดู นี่เห็ดผึ้งหวานของเรา ดูเลย โอ้ยเพื่อนๆงาม ไม่มีที่ติเลยนิดหน่อย อุ้ย เห็ดกระโดด งามมากเลยจ้า งามเลยงามเลย ปิดรูปิดรูมีอีกไหมจ้า เลยจ้า perfect มากเลยทุกคน นี่จ้าเพื่อนๆได้อยู่ละ แบบนี้ก็เอาจ้ะ มันกินได้แล้ว มีตำหนิหน่อยหนึ่งไม่เป็นไร นี่จ้ะ ยังเล็กอยู่ แต่ดอกเนี้ยใช้ได้นะ นี่จ้ะ แล้วก็ตรงนี้ มันอยู่ใกล้ๆกันเลยจ้ะ นี่เพื่อนๆ มีหลายดอกเลยแต่ว่าเราจะเอา แค่สองดอก โอ้ยมันมาไม่เป็นไรมาแล้วขออภัยจริงๆมาแล้วก็เอา กินได้ นี่จ้ะ เพื่อน ดอกกำลังกินเลย อาจารย์ทุกคนตรงนี้เราเจอ ดอกใหญ่อยู่ นานๆจะได้แบบนี้สักทีหนึ่งนี่จ้ะเพื่อนๆนี่ มีตาด้วยนะดูดิ น่ารักมากเลย <laughs> ดูดิ ไปไปไป ก่อนที่จะถูกกินมากกว่านี้ <laughs> ดูดิ งามงาม งามเลยจ้ะ มีตาด้วยดูดิ เพื่อนๆระหว่างทางที่เราจะกลับ เราเจออย่างนี้เราจะทำยังไง <laughs> ดูดิเนี่ย โอ๊ยรากไม้ เขาเกิด <coughs> มันมีรากไม้อะเพื่อนๆ อุ้ย โทรศัพท์เราก็ มีรากไม้จ้ะ นี่ ได้เลย <laughs> นึกว่าจะไม่ได้ซะแล้วรากไม้คุม ดูดิ มา ที่เดียวกันเลย ใกล้ๆกัน มาเลยจ้ะ ที่เดียวกันนะ ใกล้ๆกันนี้เลยจ้ะ ดีใจมากเลยได้ลูกใหญ่ๆอ่ะจ้ะ เพราะว่าเราไม่ค่อยได้ลูกใหญ่ๆแบบนี้นะ เราจะไม่เก็บขาลายแล้วนะ แต่เราเห็นดอกขาลายแล้วเราอดใจไม่ได้เลยเพื่อนๆ นี่ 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 นี่เราอดใจไม่ได้เลย ขาลายเขางามมากเลยอ่ะ นี่ตรงนี้อีกเพื่อนๆขาลายเดี๋ยวมาเอาขาลายก่อนนะ จะกลับบ้านแล้ว เนี่ยขาลายเห็นไหม โอ้ย ขี้เกียจมุดจังเลยดอกนี้ นี่จ้ะขาลาย เพื่อน แต่ก็ไม่ใช่ขาลายอย่างเดียวนะ มีนี่ด้วยผึ้งหวาน <laughs> นี่ เพื่อนๆขาลาย เพื่อนๆดูดิ เห็ดผึ้งขาลายหัวส้ม นี่อีกดอกเดียว นี่จ้ะ <laughs>